สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ มาหน้าสดอีกแล้วค่ะทุกคน ก็ลินอยากจะมาอัปเดตจากคลิปเมื่อประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วเนาะเรื่องลงที่ลงไว้นะคะว่าใครเตรียมตัวที่จะมาเที่ยวอังกฤษอะไรเงี้ยมี plan ที่จะมาเที่ยวอังกฤษอะไรเงี้ยก็ให้หลีกเลี่ยงอะไรเงี้ยนะคะหลีกเลี่ยงในจุดที่แบบว่าเออประท้วงอะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้คือโอเคแล้วนะคะ calm แล้วอะไรเงี้ยที่ต้องระวังก็มีแค่เรื่องล้วงกระเป๋าเรื่องล้วงโทรกระชากโทรศัพท์อะไรเงี้ยเออนะคะซึ่งเป็นเหตุการณ์ปกติของที่นี่อยู่แล้วนะคะก็อ่าอย่าง ตามแหล่งท่องเที่ยวตามเขาเรียกว่าอะไรนะตามแหล่งท่องเที่ยวอย่างลอนดอนอย่างเงี้ยเออมีเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนมันก็แล้วแต่โซนเนาะโซนไหนอันตรายโซนไหนไม่อันตรายอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างแมนเชสเตอร์อย่างเงี้ยเออนะคะอย่างแบบถือโทรศัพท์ในในในเมืองไม่ได้เลยนะคะอย่างสมมุติว่าเราไปเดินตามถนนอะไรเงี้ยเราจะไปถือโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ไปเดินไปคุยไปไม่ได้โดยที่เราไม่ระวังตัวอะไรเงี้ยจักรยานอ่าปั่นมาข้างๆกระชากไปเลยแบบนั้นเลยค่ะทุกคนเออนะคะหรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ส่วนมากจะเป็นจักรยานนะคะเพราะว่าเขาขึ้นฟุตบาทอะไรเงี้ยเออนะคะก็เนาะเล่าสู่กันฟังเผื่อแบบ อ่ะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยู่ที่ไทยอะไรเงี้ยมีแผนที่จะแบบว่าอ่ามาเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะตอนนี้ก็เริ่มโอเคแล้วนะคะก็เหตุการณ์เล่ามาเล่าให้ฟังเนาะเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นจาก เซาท์พอร์ตนะคะทุกคนที่แบบว่าอ่า มี มีเป็นเป็นเยาวชนเนาะเป็นเยาวชนที่ก่อเหตุอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเยาวชนที่ก่อเหตุก็เป็นคนอพยพเข้ามาอะไรเงี้ยเออนะคะแล้ว มันก็เลยเกิดการ โกรธแค้นของคนที่นี่อะไรเงี้ยนะคะทำไมทำไมถึงมีแต่คนแบบนี้อะไรเงี้ยเออนะคะเหตุการณ์แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆมันสะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะคะทุกคนมันก็เลยทำให้คนที่นี่เขาแบบว่าเอือมเหมือนแบบเบื่อหน่ายอะไรเงี้ยอยากย้ายไปอยู่ประเทศอื่นอะไรเงี้ยเออนะคะคือแบบคน อันนี้คือไม่ได้แบบว่าอันนี้คือเล่าเล่าให้ฟังนะคะอ่ะคนที่ก่อเหตุจาก จากเหตุการณ์ อ่าเหตุรุนแรงหลายๆเหตุอะไรเงี้ย เยอะมากที่ก่อก่อเหตุอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่อพยพเข้ามา ประมาณนี้นะคะเออเนาะก็ก็ก็ลินก็เข้าใจในมุมของเขานะคะเพราะว่าคนที่นี่เขาก็ไม่ได้แบบว่าอ่า รังเกียจไปซะทุกเขาเรียกว่าอะไรนะก็ไม่ได้ต่อต้านซะทุกคนคนแล้วลินก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่อพยพเข้ามาเป็นคนไม่ดีซะทั้งหมดคนที่ดีๆเขาก็มีเยอะคนที่เข้ามาแล้วก็หางานทำทำงานอะไรเงี้ยเออก็เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไม ถึงมีแต่คนที่อพยพเข้ามามาก่อเหตุอะไรเงี้ย เหตุที่เกิดขึ้นแต่ละวันแต่ละวันอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้มีในข่าว เออนะคะซึ่งมันไม่ได้มีในข่าวแน่นอนอะไรเงี้ยนะคะเป็นเขาในข่าวเขาจะไม่บอกว่าเป็นคนมาจากไหนจากไหนอะไรเงี้ยเออนะคะแต่ว่าคนในพื้นที่อย่างเงี้ยเขาก็รู้นะคะเขาก็รู้ว่าเป็นคนที่อพยพเข้ามาซึ่งมาก่อเหตุแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเกิดเหตุการณ์แบบเฮ้ยทำไมอยู่เข้ามาประเทศเรา อ่ะมาใช้เงินภาษีของเราอะไร แล้วทำไมต้องมาก่อความวุ่นวายในในบ้านในประเทศของเขาด้วยอะไรเงี้ย เออ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะทุกคน ซึ่งมันเป็นสะสมสะสมมาเยอะมาก มันเป็นเกิด อย่างอันนี้คือลินลินคุณพ่อเล่าให้ฟังเนาะ ก็อย่างสมมติว่าลินก็จะลินก็จะเห็นอยู่แล้วนะตั้งแต่ลินย้ายมาอยู่นี่ แล้วก็ก่อนหน้านี้ซึ่งเขาอยู่มานานแล้วเขาก็จะรู้เหตุการณ์มันเป็นยังไงยังไง ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นคนที่แบบว่าอพยพเข้ามามาก่อ เหตุอะไรเงี้ยเออนะคะเขาก็เลยแบบอย่างสามีลินอย่างเงี้ยโอ๊ยฉันไม่ชอบเลยทำไมต้องแบบมีแต่เรื่องอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยฉันอยากจะไปย้ายไปอยู่ประเทศอื่นอะไรเงี้ยย้ายจะไปอยู่ในป่าอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นก็เลยแบบเออมันเป็นเรื่องมันเนาะมันมันโหดร้ายเออประมาณนี้ถ้าเกิดเราจะมองในมุมที่โหดร้ายอะไรเงี้ยนะคะก็ เปรียบเทียบง่ายๆเลยค่ะทุกคนก็เหมือนแบบว่า คนอพยพมาในไทยอย่างเงี้ย อยู่ไม่ได้เสียอยู่ไม่ได้เสีย อยู่ไม่ได้เสียค่าวีซ่งวีซ่าเลยอยู่เข้ามาประเทศเขาฟรีๆอะไรเงี้ยมาอาศัยอ่าเงินภาษีของเขาอะไรเงี้ยซึ่งภาษีที่นี่นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเยอะมากอย่าง อ่าสามีสามีลิน เสียเสียภาษีอะไรเงี้ย ตอนตอนลินทำงานก็เท่าๆกับเงินเดือนของลินเลยอะไรเงี้ยเยอะกว่าเงินเดือนของลินอีกอะไรเงี้ยเออนะคะก็จะแบบ เนาะก็เข้าใจเสียภาษีไปเยอะแล้วทำไมอยู่ต้องแบบเราเอาเงินภาษีของเขามามาช่วยเหลือคนที่ไม่ดีอะไรเงี้ยเออนะคะก็จะประมาณนั้นนะคะมีอย่าง สมมติว่าเข้ามาประเทศไทยอะไรเงี้ยแล้วอยู่มาก่อเหตุวุ่นวายอะไรเงี้ยเออนะคะอยู่ก็เข้ามาฟรีๆทำไมอยู่ไม่ทำตัวให้เป็นประโยชน์อะไรเงี้ยเออนะคะก็จะก็จะแบบนั้นนะคะทุกคนเออมุมแบบนั้นเลยนะคะคนเขาก็จะแบบเบื่อมากอะไรเงี้ยเออคนที่นี่เขาก็จะแบบเบื่อกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้ทำไมแบบว่าอ่ามีแต่แบบนี้อะไรเงี้ยเออนะคะก็จะเล่าสู่ฟังนะคะก็ไม่ใช่ว่าคนคนพื้นที่เขาจะไม่ก่อเหตุอะไรแบบนี้แต่ว่ามันน้อยมากซึ่งเปรียบเทียบกับ อ่าคนที่อพยพมามาก่อเหตุอะไรเงี้ยลินไม่ได้หมายหมายความว่าคนที่อพยพมาเป็นคนไม่ดีทั้งหมดคนดีๆเขามีเยอะแต่ว่าคนที่มาก่อเหตุอะไรเงี้ยคนไม่ดีอาศัยเข้ามามาก่อเหตุอะไรแบบนี้เยอะนะคะทุกคนเออก็จะประมาณนี้เนาะก็เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนเพื่ออ่า เผื่อใครจะ มาเที่ยวที่อังกฤษอะไรเงี้ยเออนะคะในแหล่ง แหล่งท่องเที่ยวอะไรเงี้ยอ่าตาม park อะไรเงี้ยทุกที่นะคะทุกคนก็ไปไหนมาไหนก็ต้องระวังตัวมีมองหน้ามองหลังอะไรเงี้ยซึ่งแตกต่างจากที่ไทยมากๆค่ะทุกคนทุกคนอย่างเราไปเดินที่ไทยคือแบบเดินเล่นโทรศัพท์ไปไม่ คือไม่ค่อยมีโจรเยอะเหมือนที่นี่อะไรเงี้ยที่นี่คือแบบว่าต้องระวังตัว vigilant ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออนะคะมีสตินะคะคือแบบ คนไม่ดีเยอะเนาะประมาณนี้เล่าสู่กันฟังนะคะก็ไม่ใช่ว่าเล่าให้กลัวนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องปกติของที่นี่อะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าต้องเราต้องระวังตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยมองหน้ามองหลังอะไรเงี้ยอย่างลินมีลูกแล้วอะไรเงี้ยลินก็ต้องระวังเด็กอะไรเงี้ยบางคุณพ่อบอกว่าบางทีเขาก็ชากเด็กเด็กหายอะไรเงี้ยเออนะคะก็เด็กหายบ่อยมากเลยนะคะทุกคน ต้องระวังสังเกตได้ว่าคนที่นี่เขาจะไม่ค่อยพาลูกไป park กันเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบว่า อย่างลินไปอะไรเงี้ยลินก็จะไปเฉพาะกับคุณพ่อเออนะคะซึ่งมีคุณพ่อไปด้วยอะไรเงี้ยลินจะไม่พาไปคนเดียวอะไรเงี้ยลินพาไปแค่ playground อะไรเงี้ยที่แบบว่าอ่ามีกล้องมีอะไรแบบเนี้ยที่ปลอดภัยอะไรเงี้ยเออนะคะก็จะประมาณนี้เนาะเล่าสู่กันฟังนะคะชีวิตในต่างแดนนะคะยังไงก็ลินทำ YouTube นะคะลินเริ่มแบบว่า เริ่มจริงจังแล้วค่ะทุกคนยังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะส่วนอ่าตอนนี้ลินก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเนาะก็ไม่ได้มีเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ว่าครอบครอบครัวของลินชอบเที่ยวชอบพาลูกทำกิจกรรมอะไรเงี้ยลินก็เลยทำคลิปท่องเที่ยวนะคะส่วนมากจะเป็นคลิปท่องเที่ยวที่พวกลินไปจริงๆซึ่งเป็นชีวิตปกตินะคะชีวิตธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามีความสุขในแบบของเรานะคะเออก็ก็อยากแชร์ในมุมของเราแชร์แหล่งท่องเที่ยวในที่เราไป เห็นแล้วแบบว่ามันสวยอะไรเงี้ยอยากก็อยากจะแบบอยากจะให้เห็นด้วยอะไรเงี้ยเออนะคะเผื่อแบบใครชอบแหล่งท่องเที่ยวที่ ที่พวกเราชอบไปเหมือนกันอะไรเงี้ยเออนะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะเออนะคะเลี้ยงลูกไปด้วยก็ทำคลิปไปด้วยอะไรเงี้ยเออนะคะส่วนมากก็จะเป็นคลิปเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยเอออ่ะเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะก็จะประมาณนั้นนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปทำงานนะคะก็เลี้ยงลูกเป็นหลักอยู่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลูกเข้าเนอร์เซอรี่แล้วก็จะหางานทำแล้วอะไรเงี้ยเออนะคะก็บ๊ายบายนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ